เอาจิตมานั่งรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกเฉยๆปั๊บเนี่ย เสร็จแล้ว จิตอยู่กับลมตลอดไหม มีใครอยู่ตลอดไม่มี นะ มีการเคลื่อนออกไป การเคลื่อนออกไปนั่นแหละคือดับ จิตดับจากการรับรู้ลมหายใจ ไปเกิดใหม่ในอารมณ์อื่นสัญญาขันธ์ก็คิดแล้วเมื่อวานไปเที่ยวที่โน่นที่นี่มานะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต่อไป ปรุงไปละ มีสติ นึกถึงลมกลับมาเหมือนเดิมนามธรรมดับ ลมหายใจคือรูปเกิดอีกครั้งหนึ่งนี่เกิดดับแล้วนี่ เห็นนะ แต่เร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งจิต อยู่กับลมหายใจหรือกาย ความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะเคลื่อนไปพร้อมกับจิต คือวิญญาณเนี่ย มันจะเคลื่อนไปพร้อมกัน จำอันนี้ไว้ก่อนว่าจิตมโนวิญญาณสามชื่ออันเดียวกันพระศาสดาบอกอันเดียวกัน